วันครอบครัวก็มาถึงอีกแล้วนะ ดูเด็กๆวัดป่ากันนี่เรียบร้อยน่ารักเนี่ยโอ้โหตอนนี้น้องกรไปนั่งกับเพื่อนด้วย เมื่อคืนนอนวัดด้วยนะเนี่ย ใคร จำหน้าได้หมดเลยเด็กวัดป่าเจ้าอิ่มมาด้วย เจ้านุ่นเจ้านน นั่งตัวตรงๆต่อไปเตรียมตัวเด็กๆคุกเข่าขึ้น มีหูคนไม่ใช่หูกระทะคุกเข่าขึ้นพนมมือ เตรียมตัวถวายสังฆทานพร้อมกัน ว่าพร้อมกันเลย อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา
ว่านะโมพร้อมกันเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันเลยอิมานิ
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์รับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุอุปโลกของ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆจานาตุเอโสปัทมาภาโคเทระสังปาปุณวเตอาวาเสสะภากาอัมภากังปาปุนันตุภิกขุจะสัมมเนราจากหัตถาจายถาสุขังปริปุญญันตุ
สาธุ ของที่ควรประเคนของใช้น้ำเปล่ายารักษาโรค ดูของโยมเอามาที่นะพระก็มีหลายรูปนี่นะ ยามขาดก็ขาดยามมากก็เต็มไปหมด หาความพอดีให้มันได้มั่ง ยาวๆวางไปนู่น วางให้โยมนะ ก่อนก็ยกของ หยิบซิก่อน ของใช้น้ำเปล่ายารักษาโรคโยมแยกของให้ด้วย ก่อนช่วยยกสิ หลับ ระวังชนนะก่อนอะไรอยู่ข้างๆเธอนะเดี๋ยวล้มนะนะนั่งไกลๆหน่อย เดี๋ยวหกเลยแหละล้มแล้วหก อ้าวอ้าว ดุกดิกดุกดิกเนี่ยของยังหกเลยวันนี้โดนหนักเลยนะเอาเลยนะหนึ่งทีนะ จะเป็นน้ำตาลก็มาชงกาแฟ จะไปจับทำไมนั่นน่ะ
โอ้ย ตำรวจเต็มเลยน่ะ
ดีๆก่อน
ต้องดูแลคุณยายให้ดีๆ เอาไว้ตีเด็กได้เลยเนี่ย
ดีมากดีมาก
แบบ
มีประโยชน์ได้หลายอย่าง
อันนี้มีอะไรหรือเปล่า
ไปแล้วอันนั้นไม่ต้องประเคนน้ำถั่วเหลือง น้ำมัน
มันไม่ต้องแบบนี้นะคะ
ของใช้น้ำเปล่ายารักษาโรค วัดป่าของเราก็เก็บไว้แค่พอใช้จะส่งให้หลวงปู่สาครที่วัดเวฬุวันอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป หลวงปู่เองก็เก็บไว้แค่พอใช้แล้วก็ท่านส่งไปตามสำนักสงฆ์ต่างๆที่ธุรกันดารแถวชายแดน ไทยพม่าฝั่งตะวันตกของประเทศนะ มีอะไรก็แบ่งปันกันไปสมกับที่ญาติโยมมาถวายเป็นสังฆทาน
ระวังด้วยนะเนี่ย อันนี้อุ้มไปเลยดีกว่า
ให้เกิดประโยชน์ต่อทางคณะสงฆ์ทั้งหมด วัดน้ำดุกดิกดุกดิก จะดุกดุกดิกดิกทำไม
เอา เตรียม หก เละ
เตรียมที่กรวดน้ำ เห็นหมดแหละ เรียบร้อยแล้วยัง พระเข้าที่ วันนี้รณรงค์เสาร์อาทิตย์วันครอบครัวนะ วันครอบครัวหยุดการหยุดงานหยุดร่ำหยุดเรียน ทำเพื่อครอบครัวกันบ้าง ก็คือมีเวลาให้ซึ่งกันและกัน นะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากเลยคำว่าซึ่งกันและกัน ครอบครัวไหน พร้อมกันได้ทุกวันเลยยิ่งดี นะ มันจะเป็นกำลังใจ มาวัดป่าแล้วเดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเสร็จก็ไปรับประทานอาหารพร้อมกันเลย ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วมาวัดป่ามีความสุขก็เรารับประทานอาหารพร้อมกันเลยพระเณรแม่ชีพระมณีญาติโยม มีความสุข แล้วเราก็ไปใช้ที่บ้านเราบ้าง ให้มันได้มีเวลาพร้อมกันหน่อยทานอาหารให้พร้อมกันสักทีพ่อแม่ลูกแล้วบางทีปู่ย่าตายาย อันนั้นแหละนะมีกำลังใจคำว่าครอบครัว จะได้พูดได้คุยกันบ้างมีอะไร ต่อไปเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรกัน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุสัมเบปุเรนตุสังกัปปา จันโตปนารโสยธามณิโชติระโส ยธา ติโย วิวัชชันตุ สัมปะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีเดขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บา ลังอากะโตเวปสันนานังอากังธัมมังวิชานตัง อังเกบุญเทปสันนานัง ดักขินเยอนุตเร อังเกธัมเมปสันนานัง วิราคุปัสเมสุเข อังเกสังเคปสันนานังปุญญาเขเต อนุตเร อังคัสมิงดานังดดตัง อักขังปุญญังปวัฏเต อังกังอายุจวันโนจายะโสกิติสุขังบลัง อังคัสสดาตเมธาวีอักกธรรมสมหิโต เด วะภูโตมนุสโสวะ อักขปัตตวะปโมทเต เตภวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสเทียภวันตุเตภวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสเทียภวันตุเตภ วะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุภาเวนะสดาสุนเทีย ภ วันตุเต เอาละเจริญสุขกราบพระแล้วไปทานอาหารก้นบาตรด้านหลังกัน ช่วยเหลือตัวเองด้วยผู้ที่อยู่เก่าก็แนะนำผู้มาใหม่ปฏิสันถานการต้อนรับถ้วยชามอยู่ตรงไหน <laughs> รู้สึกว่า ของอาจารย์จะขึ้นเยอะกว่าแล้วงานนี้ เจริญพรญาติโยมทั้งบ้านนะ แม้ว่าเราไม่มีโอกาสมาวัดป่านะถ่ายทอดสดให้ดูเพื่อให้พวกเราได้ร่วมกันอนุโมทนา สาธุยินดีก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับพวกเราทุกๆคน บุญจะเกิดจากการอนุโมทนา เราอนุโมทนาบ่อยๆบ่อยๆสะสมบุญไว้ต่อไปเราก็มาได้ มาบ่อยๆบ่อยๆต่อไปก็นอนวัดได้ถือศีลภาวนาอยู่ได้นะเป็นลำดับการสะสมบุญบารมีตามขั้นตามตอน นะทุกโอกาสต้องเป็นบุญเป็นกุศลกับพวกเรา
โอ้โห ทำไมของกรเยอะจังเลย
คุยอีกนะเถอะเอ้ยคุยอีกก็อาศัยหน่อยที่ แฟนคลับน้องกรณ์ก็ต้องอาศัยหน่อย แต่รู้สึกว่าของอาจารย์ก็ขึ้นเยอะเลยนะเพราะยิ้มเขาดูที่รอยยิ้มไง
ทำไมวันนี้ไม่มีดอกไม้เลยอ่ะ
ก็บอกเองสิทำไมวันนี้ไม่มีดอกไม้ก็บอกสิ
ทำไมวันนี้ไม่มีดอกไม้
ก็ทำตาเล่ๆอย่างนี้จะมีได้ไงดอกไม้ต้องยิ้มสวยๆดอกไม้ถึงจะมา เออเนาะไม่มีจริงๆนะดอกไม้เนาะ มีแต่หัวใจอะ ทำไมดอกไม้ไปไหนหมดเขาทำยังไงดอกไม้ มีโยมหลายคนถามนะดอกไม้ทำยังไง ก่อนรู้ไหมอาจารย์ก็ไม่รู้นะ ดีๆที่ทำมือ
ก็คือ เอาโทรศัพท์ที่มันจริงๆไง
เหรอ
จริงๆที่สุด
เหรอ
เอามากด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  มันจะมี
เจริญพรญาติโยม
สวัสดีครับ
<laughs> มาแบบใหม่วันนี้